สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน The Dream Shaper นะครับ ที่ Jaeger-LeCoultre Siam Paragon Boutique แห่งนี้นะครับ งานของเราในวันนี้ได้นำนาฬิกาของคุณผู้หญิงทั้งหมด 13 เรือน ซึ่งทุกเรือนจะเป็นเรือน Heritage ที่ส่งตรงมาจาก Manufacturer จากสวิตเซอร์แลนด์ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ รู้จักกับปรัชญารวมถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของนาฬิกาคุณผู้หญิงไปพร้อมๆกันครับ โดยในงาน Dream Shaper นะครับ เราจะมีการแบ่งเป็น 4 chapter ซึ่งในแต่ละ chapter นะครับ จะเป็นการบ่งบอกถึงวิวัฒนาการของนาฬิกา ในแต่ละยุคจวบจนถึงปัจจุบันให้เห็นถึงศักยภาพของทางแบรนด์ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น chapter แรกนะครับ วันนี้เราจะมา present ในเรื่องของ Decorating Dreams อย่างในเมื่อต้องอิงไปก่อนว่าในเมื่อศตวรรษที่ช่วง 18-19 นะครับ นาฬิกาสมัยนั้นที่พกกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกาในรูปแบบของ Pocket Watch ซึ่งนาฬิกาที่เป็น Pocket Watch นะครับ จะอยู่ในการคุณผู้ชายเนี่ยเขาจะ carry นาฬิกาเนี่ยเพื่อเป็นการดูเวลา แล้วก็ Pocket Watch เนี่ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงฐานะ แล้วก็ศักดินาในสมัยยุคนั้นนิดนึง ทีนี้ในรูปแบบของนาฬิกาที่แตกต่างกัน ระหว่างของคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงเนี่ยเราจะทำ Pocket Watch เหมือนกัน แต่ว่าจะมาใน sizing ที่เขาเล็กลง ซึ่งยังสามารถจะบอกเวลาได้เช่นเดียวกัน sizing ที่เล็กลงของคุณผู้หญิงไม่ได้แปลว่าจะมาในแค่ว่าเป็นนาฬิกาที่เล็กลงนะครับ แต่ยังเพียบพร้อมไปจนถึง setting ของเพชร รวมถึงการลงสี enamel sizing และรูปแบบความสวยงามที่เกิดขึ้น โดยถ้าสังเกตเห็นจากในตัวเรือนเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยว่าในตัวเรือนของ Pocket Watch นะครับ sizing จะมีขนาดที่เล็กลง ซึ่งสามารถที่จะเป็นเครื่องประดับและพกพาไปไหนต่อไหนได้ง่าย sizing นี้ลงรวมไปถึงเพชรที่ตกแต่งโดยรอบๆใช่ไหมครับ เพชรและสีที่เขาเอาไปรวมกันเนี่ยมันคือการแสดง ใช้คำว่าการแสดงถึงศักยภาพของทางแบรนด์อย่างหนึ่งที่เราสามารถจะ create นาฬิกาให้เหมาะกับคุณผู้หญิงได้ ไม่ใช่แค่เพียงแต่ว่าทำให้มันเล็กลงเหมือนของคุณผู้หญิง แต่ยังสามารถทำให้เห็นได้ว่านาฬิกาแม้จะเล็กลงแล้ว แต่ยังคงความสวยงาม มีความเป็น feminine มากขึ้น รวมถึงว่าบ่งบอกถึงฐานะและ ใช้คำว่าศักดินาในการ carry หรือว่าถือสิ่งนั้นออกไปให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยคือนาฬิกาที่เหมาะสมกับการเป็นผู้หญิง ไม่ใช่แค่นาฬิกาทั่วไปครับ แล้วเราก็ move มาใน chapter ที่ 2 นะครับ chapter ที่ 2 เนี่ยเรานำเสนอในเรื่องของ shaping dreams อย่างคำว่า shaping dreams นะครับ จริงๆจริงๆต้องบอกเลยว่าในส่วนของนาฬิกานะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะทำนาฬิกาและ caliber เนี่ยไปใส่ในตัวเรือนที่เล็กได้ ซึ่งหมายถึงว่าในณเวลานั้นถ้าเราต้องการที่จะ สนับสนุนให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีนาฬิกาหรือมีในเครื่องประดับที่ใส่ในแบบอื่นเนี่ยเราสามารถที่ต้องทำ caliber ในจุดๆนั้น เพื่อให้เขามีความเหมาะสมกับตัวเรือนนั้นได้ อย่างเช่นเช่นนะครับอย่างง่ายๆเลยว่าอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นว่า brooch brooch ก็คือเข็มกลัด อย่างเข็มกลัดที่เห็นนะครับตัวเนี้ยเราภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าไม่ใช่แค่ pocket watch ที่เราจะสามารถนำมาทำบ่งบอกเวลา หรือว่าการที่ผู้หญิงสามารถถือไปไหนมาไหนได้ แต่เข็มกลัดก็เป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือในยุค Shaping Dreams นะครับเราจะมีการ พัฒนาในเรื่องของแบบรูปแบบเพื่อให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสได้ใส่และสิ่งที่มันเหมือนกับจิวเวลรี่มากขึ้น ไม่ใช่แค่ว่าเป็นนาฬิกาโดยทั่วไปแล้ว อย่างในตัว brooch ที่เห็นนะครับ เราจะทำมาจากตัว Yellow Gold 18K รวมถึง Ruby มีการ setting Ruby แบบ grain setting ตอนนี้จะเป็นตัวที่เราจะสามารถที่จะบ่งบอกลูกค้าได้แล้วว่า เราเริ่มที่จะมีการพัฒนาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ ติดตั้งในรูปแบบของ setting ในรูปแบบของตัว Ruby เพชรหรือแม้กระทั่งว่าดีไซน์ที่ออกมาในรูปแบบที่เป็น accessory ไม่ว่าจะเป็นกำไล ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัด หรือแม้กระทั่งว่าเรามาใส่ในรูปแบบของที่เป็นเชือก เพื่อให้คุณผู้หญิงนะครับได้สวมใส่นาฬิกาที่เริ่มอยู่บนข้อมือ แต่ว่าไม่ outstanding จนเกินไป อย่างที่เห็นว่าตัว นาฬิกาที่มาในรูปแบบของ coronet นะครับหรือว่าเป็นแบบเชือกเนี่ยแบบนี้นาฬิกาจะมาในรูปแบบของความเล็ก ซึ่งเราสามารถที่จะทำ caliber เล็ก ๆ มาใส่ในตัวเล็ก ๆ เพื่อจะเหมือนเป็นการซ่อนให้สิ่งที่อยู่บนข้อมือไม่ได้ดูโดดเด่นจนเกินไป และไม่ได้ดูมีความเป็นผู้ชายจนเกินไป ตรงนี้ครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะนำพาไปสู่ chapter ที่ 3 ของนาฬิกาที่มีความซับซ้อนมากขึ้น รวมถึงเพชรและเทคนิคต่างๆ ที่มันดูมีความ complicate ขึ้น และสวยงามมากขึ้น ให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันมากขึ้นครับ มาถึงใน chapter ที่3นะครับ chapter ที่3เนี่ยจริงๆสำคัญมาก อย่างหนึ่งเลยคือหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมา ใน chapter นี้นะครับเราจะย้อนกลับไปถึงว่าในช่วงที่ปี 1953 เนี่ยที่ Queen Elizabeth นะครับมีการใส่กำไลอันนึงที่หลายๆท่านงงว่าอันนี้คือกำไลจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคืออะไร เพราะว่ามันมีความในรูปแบบของสามารถดูแลได้และเป็นกำไลแบบเดียวกัน ในตอนนั้นแหละครับตัวนี้จะเป็นการที่เรา express ความเก่งของเรามาในรูปแบบของ caliber ที่เราเรียกว่า 101 caliber ซึ่ง 101 caliber นะครับจะเป็น caliber ที่มีความเล็กที่สุดอยู่ในตัวเรือน แล้วก็ใน แนวว่าเป็น accessories ของ Jaeger-LeCoultre ที่มีความเล็กที่สุดที่เกิดขึ้น ซึ่งในความเล็กนี้นะครับจะมีขนาดเพียงแค่ 14 มิล รวมถึงว่าความหนาเพียงแค่ 3.4 มิล และเรามีการใช้ setting ทั้งหมดถึง 98 ตัวในตัว1เครื่อง และใน 1 เครื่องนั้นนะครับจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 1 กรัม ซึ่งในตัว 1 กรัมที่ว่าเนี่ยครับไปอยู่ใน accessory นี้ หลายๆท่านอาจจะงงว่า accessory เนี้ยจะไม่สามารถที่จะดูเวลาได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วที่เราผลิตขึ้นมานะครับ เราผลิตขึ้นมาในรูปแบบของนาฬิกาและเครื่องประดับ ซึ่งเราจะคงความไว้ถึงความเป็น precision accuracy และ smallest thing ใน 101 ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ อย่างที่อามได้กล่าวไปนะครับว่าในรูปแบบของ 101 เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ bracelet ที่เรามีการโชว์เรื่อง setting ของเพชร อย่างที่เห็นว่าเพชรของเรานะครับตอนนี้มันจะมีความละเอียดมากขึ้นตรงที่ว่าเราได้โชว์เทคนิคของทางช่างฝีมือของเราเนี่ยในการ setting เพชรในแต่ละรูปแบบ อย่างเช่นอย่างที่เห็นเลยวันนี้คือในรูปแบบของ grain setting แล้วก็ในรูปแบบของ glyph setting ครับเป็นการนำเพชรที่เราจะต้องเลือกเพชรมาให้เหมาะกับทางตัวเรือน ซึ่งจะใส่ไปในเทคนิคที่เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างยากในการทำเพราะเราต้องใช้เพชรเม็ดนั้นนะครับในการ setting ตัวเรือน แถมเพชรเม็ดนั้นเนี่ยจะต้องมีความโปร่งใสและจะต้องเป็นเพชรน้ำดี ซึ่งในส่วนของเพชรเนี่ยเวลาที่เราใส่ไปนะครับเราจะไม่ได้ใส่บนตัวเรือนด้วยการติดกาว แต่เราจะใช้หนามเตยในการล็อกตัวเพชรเพื่อเวลาที่ลูกค้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ใส่เนี่ยเวลาที่แสงสอดผ่าน หรือว่ามีแสงที่ลอดผ่านตัวเรือนเนี่ยจะเห็นเพชรที่ค่อนข้างจะเป็นประกาย และเห็นในรูปแบบของเต็มเม็ดจะไม่ใช่ว่าเหมือนเห็นเพชรแค่ครึ่งเดียว หรือว่ามีความบังในเรื่องของกาวเกิดขึ้น แต่อันนี้จะเห็นในรูปแบบของเพชรที่เต็มและมีความสวยงามดั่งเครื่องประดับอันหนึ่งที่สามารถดูเวลาได้จริงครับ มาถึงใน chapter สุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราเห็นมาได้3 chapter และวิวัฒนาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นของนาฬิกานะครับ อย่างจบจนมาถึงตัวล่าสุดที่เราเรียกว่า complication dreams อย่างในโซนของ complication dreams นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นในการที่เราจะนำ complications ต่างๆ ที่สมัยก่อนเราจะใส่ไปในเวลาของคุณผู้ชายเนี่ยมาโชว์ให้เห็นว่าของผู้หญิงก็มีความใส่ได้เช่นเดียวกัน และไม่ว่าจะเป็น complication ไหนหรือว่าเป็นกลไกไหนเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ไปในตัวเรือน เพื่อจะบ่งบอกถึงฐานะของคุณผู้หญิงได้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่ว่าคุณผู้ชายจะมีโอกาสที่จะได้ใส่แต่แบบนั้น แต่รวมไปถึงของคุณผู้หญิงอย่างเช่นง่ายๆนะครับเราจะเห็นเลยว่าเพชรที่เกิดขึ้นหรือว่า complication ที่เกิดขึ้นในตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยอย่างตัวนี้ Minute Repeater ที่แต่ก่อนเป็นตัวการบอกเวลาในแต่ละชั่วโมงใช่ไหมครับ Minute Repeater เราใส่มาในเรือนของคุณผู้หญิงพร้อมด้วยการประดับเพชรเกิดขึ้น หรือว่าเช็คเช่นตัวที่สามารถบ่งบอก Sky Chart ได้จริง ซึ่งสมัยก่อน Sky Chart ที่เกิดขึ้นนะครับเราจะต้องมีการวัดจริงจากสถานที่ ซึ่งหมายถึงว่า Sky Chart ที่เห็นจะไม่ใช่สิ่งที่นิมิตขึ้นมาหรือว่าวาดเอามาเล่น แต่จะเป็นการจากศึกษาจริงและนำมาใส่บนตัวเรือนจริง ๆ เพื่อให้เห็นว่าอย่าง Sky Chart ที่เกิดขึ้น หรือว่ากลุ่มดวงดาวแม้กระทั่งว่าการทำ complication มา ที่เราเรียกว่า shooting star แบบตัวใหม่ของเราเนี่ยครับเป็นการให้เห็นว่าดาวตกที่เกิดขึ้น เราสามารถที่จะ move ดาวตกที่เราเห็นบนท้องฟ้ารวมถึงว่า sky chart ต่างๆเนี่ยมาใส่ในเรือนเวลาเป็น decoration ของผู้หญิงในรูปแบบใหม่อีกแบบหนึ่งได้ด้วยครับ
สุดท้ายนี้นะครับอำอยากขอเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชม Jaeger-LeCoultre Boutique ได้ที่โซน Lux Hall ชั้น M ห้างสยามพารากอนนะครับ แล้วพบกันนะครับ